สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอโครงการวิจัยเรื่อง การพัฒนาเครื่องอบแห้งแบบพ่นฝอย โดยใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งสำหรับการห่อหุ้มสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ กรณีศึกษา ไอโซฟลาโวนและวิตามินอี โดยมีหัวหน้าโครงการวิจัยคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชลิดา เนียมนุ้ย จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร
เครื่องอบแห้งแบบพ่นฝอยโดยใช้ ไอน้ำร้อนยวดยิ่งเป็นตัวกลางในการให้ความร้อนจะ ประกอบไปด้วยหออบแห้ง และไซโคลนไซโคลนในที่นี้จะมีไซโคลน2ตัว ซึ่งไซโคลนตัวแรกทำหน้าที่ในการแยกตัวกลางในการให้ความร้อนออกไป และไซโคลนตัวที่2ทำหน้าที่ในการเก็บ ผงตัวอย่าง ในการอบแห้งแบบพ่นฝอยโดยใช้ไอน้ำร้อนแบบยวดยิ่งเป็นตัวกลางในการให้ความร้อน เริ่มแรกจะทำการ warm หรือว่า warm ตัวระบบด้วยลมร้อน โดยการ เปิด blower เราจะทำการเปิด blower เพื่อปล่อยให้อากาศ เข้าไปในระบบ โดยผ่านฮีเตอร์ ลมที่ผ่านฮีเตอร์จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น อุณหภูมิที่ใช้ในการ warm จะเป็นอุณหภูมิที่ใช้ในการอบแห้ง ผ่านท่อผ่านไซโคลน และออกไปที่ไซโคลนตัวเล็กที่ต่อจากไซโคลน หลังจากที่อุณหภูมิของระบบ ได้ตามอุณหภูมิของลมร้อนที่ต้องการแล้ว ทำการปล่อย steam เข้ามาในระบบโดยการ ในที่นี้ใช้ boiler ที่ผลิต steam ไอน้ำอิ่มตัวที่ 8 บาร์ ผ่านชุดแยก condensate และหลังจากนั้น steam จะผ่านชุดของปรับความดันที่ 2 ชุด ก็คือ pressure reducing valve โดยในที่นี้จะ ชุดหนึ่งจะทำการปรับความดันของไอน้ำ ที่ใกล้กับความดันบรรยากาศเพื่อเข้าไปที่ drying chamber โดยที่จะผ่าน blower แล้วก็เข้าไปที่ ฮีเตอร์และผ่าน drying chamber ส่วน ชุดในการลดความดันอีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่ปรับแรงดันของ steam ที่เข้าไปที่ atomizer โดยที่จะปรับแรงดันของ steam ที่เข้า atomizer ที่ pressure ค่าเดียวกับ ความดันของลมอัดที่เข้า atomizer นอกจากนั้นแล้วอุปกรณ์ที่สำคัญของระบบนี้ก็คือชุดในการเก็บผงตัวอย่าง เนื่องจากว่า ไซโคลนตัวนี้ไม่สามารถที่จะแยก steam ออกจาก powder ได้ 100% เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยก็คือ Rotary Airlock Valve ทั้งนี้แกนกลางของ Rotary Airlock Valve มีการติดตั้ง Infrared Heater เพื่อทำการอุ่น ให้อุณหภูมิของวาล์วที่มีการสัมผัสกับตัว powder และอาจจะมี steam บางส่วนที่ ผ่านลงมาด้านล่างของไซโคลน เราป้องกันไม่ให้ steam เกิดการควบแน่น อุปกรณ์ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ High Pressure Blower High Pressure Blower ทำหน้าที่ในการ พาตัวผง และ steam บางส่วนที่ ผ่าน Rotary Airlock Valve และไปแยกที่ไซโคลนอีกตัวหนึ่ง
และนี่คือตัวอย่างการเก็บผงผลิตภัณฑ์เมื่อเวลาการอบแห้งผ่านไปประมาณ 10 นาที โดยตัวอย่างนี้คือมอลโตเดกติน ที่ทำการอบแห้งโดยใช้เครื่องอบแห้งแบบพ่นฝอย โดยใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งที่อุณหภูมิไอน้ำขาเข้า 170 องศาเซลเซียสค่ะ ลักษณะของผง มีความละเอียดและมีความแห้งดีค่ะ